ส่วนที่ศาลาการประเรียนวัดศรีบุญเรือง ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดการฝึกอบรมให้ความรู้ ด้านการเลี้ยงโคเนื้อ ให้แก่เกษตรกรและประชาชนที่สนใจค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการปศุสัตว์ของหน่วย มาเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ ทั้งด้านการปรับปรุงสายพันธุ์ การดูแลรักษาโค การป้องกันและรักษาโรค ตลอดจนเทคนิคการผสมเทียมโคอย่างถูกวิธี ซึ่งถือเป็นการยกระดับองค์ความรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาอาชีพได้อย่างยั่งยืนตามที่กองบัญชาการกองทัพไทยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากฐานราก ผ่านกลไกของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยมุ่งหวังให้พี่น้องเกษตรกรสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง มีรายได้ที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ